Cutie Viva Clinic ผิวพรรณและเสริมความงาม โดยนายแพทย์ปกรณ์กระจ่างเจนจิต แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งเรื่องโบท็อกและ Filler คำตอบของทุกปัญหาผิวและความงามต้อง Cutie Viva
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Follow Me Oh My God ครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับประสบการณ์นะครับ สุดหรูสุดอลังการตามไลฟ์สไตล์นะครับ ผมอเล็กสิทธิ์รับหน้าที่พิธีกรครับ แต่วันนี้อเล็กมาคนเดียวครับ พิธีกรคู่กับผมเนี่ยคุณอ้อยจ๋านะครับ ตอนนี้ประสบอุบัติเหตุครับ เท้าเหยียบเหล็ก เหล็กเหยียบเท้า เท้าเหยียบอ้อย อ้อยเหยียบเหล็ก แต่ตอนนี้รู้ว่าคุณอ้อยจ๋าต้องพักฟื้นนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สำหรับคุณอ้อยจ๋าด้วยนะครับ หายไวๆรีบกลับมาทำงานนะ แต่วันนี้อเล็กมาฉายเดี่ยวครับ เพราะอเล็กนะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวตอนนี้ที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ เกี่ยวกับน้องน้ำหวานนะครับ น้องน้ำหวานหลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีครับ เพราะเธอคือ net idol นะครับ แล้วก็โด่งดังมากในโซเชียลแคมนะครับ เรื่องความสวยไม่ต้องเป็นห่วงครับ แต่ว่าตอนนี้น้องน้ำหวานสวยขึ้น เป๊ะขึ้น ดูดีขึ้นนะครับ พี่อเล็กครับในฐานะกูรูทางด้านความเป๊ะเนี่ยอดใจไม่ได้ที่จะต้องไปทราบเรื่องราวครับ วันนี้เราอยู่กับน้องน้ำหวานแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อเล็กได้เกริ่นไปแล้วเรื่องราวของความเป๊ะของน้องน้ำหวาน
ค่ะ
อยากรู้จังเลยว่าไปทำอะไรมาบ้างครับ
ค่ะ ก็คือต้องบอกก่อนน่ะค่ะ คือว่าทีแรก ๆ เลยก่อนหน้าที่
ครับ
หวานจะเริ่มมาทำงาน ใช่ไหมคะ ว คือหวานเล็ก
อืม
ๆ หวานถ่ายแบบมาตั้งแต่ตัวเล็ก ๆเลย คือแบบถ่ายหมายถึงว่าถ่ายอะไรทั่วไปเหมือนกิจกรรมของโรงเรียนเป็นต้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็คือเริ่มโตมาเรื่อย ๆ จนที่หวานถ่ายแบบมาจนถึงสักประมาณอายุ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็มาเรื่อย ๆ อะนะคะ แล้วทีนี้หวานรู้สึกว่า
ครับ
เออ บางทีที่แบบเราอยู่หน้ากล้อง ใช่ไหมคะ บางทีเราทำงานเบื้องหน้า แล้วเวลาที่เราอยู่หน้ากล้องเราไม่สามารถที่จะแบบหันซ้ายหันขวาหันไปไหนได้
อ่า
โดยที่แบบว่าบางทีคนเรามันอาจจะสวยไปเสียทุกมุมเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใช่ไหม
เนี่ยแหละ ใช่ ใช
คือบางที่เราอาจจะเป็นแบบจะต้องอยู่มุมนี้มุมเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
คือมันไม่ได้สวยครบทุกๆมุมทุกๆมิติก็เลยเกิดปัญหา
ใช่ค่ะ
อย่างที่น้องน้ำหวานได้บอกไปนะครับว่าการที่เราจะดูดีต้องดูดีทุกมุม ดูดีทุกมิตินะครับ
ค่ะ <chuckles>
หลังจากนั้นน้องน้ำหวานได้ไปปรึกษาอะไรที่ไหนบ้างครับ
ก็คือหลังจากนั้นหวานไปปรึกษาคุณหมอปกรณ์น่ะค่ะ Cutie Viva ใช่
ครับ อืม
เป็นชื่อเสียงโด่งดังมากที่หวานรู้จัก
ครับ
แล้วก็
ครับ
เยอะมาก ๆ เลยอะค่ะ ส่วนมากผู้หญิงจะแบบสนใจที่นี่มาก ๆ เลย หวานก็เลยไปขอคำแนะนำจากคุณหมอนั่นเอง
ได้ข่าวมาว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงผู้ชายด้วย ไปสร้างความเป๊ะกับคุณหมอนะครับหลังจากรับคำแนะนำคุณหมอทำอะไรให้น้องน้ำหวานบ้างครับ
ใช่ เยอะมากค่ะใช่ค่ะพี่ คือตอนที่หวานเข้าไปขอคำแนะนำจากคุณหมอ ใช่ไหมคะ คือคุณหมอก็บอกว่า คือน้องหวานหน้าเล็กมากเลย อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
คุณหมอคิดว่าเออเดี๋ยวฉีด Filler เพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยให้หน้าหรือให้ดูแบบว่าบางทีที่น้องหวานหน้านิ่งๆจะดูหน้าตาน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับซึ่งก็จะเป็นคำแนะนำที่ดีนะครับเพราะว่าอยากจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยหลายคนคิดว่าหน้าเล็กยิ่งเล็กยิ่งดูดียิ่งหล่อแต่คุณหมอปกรณ์บอกว่าการที่เติม
ค่ะ ค่ะ
Filler เพื่อให้หน้าของเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นดูดีมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเวลาที่เราหน้านิ่งๆ
ค่ะ ค่ะเติมเต็มใช่ ค่ะ <chuckles>
อ่าก็จะดูน่ารักนะครับเหมือนในกล้องที่หลายคนดูน้องหวานอยู่นะครับแล้วเป็นไงบ้างพอทำแล้วเพิ่มความมั่นใจเรายังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะหวานก็รู้สึกว่าบางทีที่หวานไปทำงานใช่ไหมคะก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นเวลาที่แบบภาพออกมาหรือว่าบางทีเราไปถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆหรือมันมันเหมือนแบบว่ามันสะดวกไปเสียทุกอย่างในการทำงาน
ครับ อืม
ค่ะ
นี่แหละครับเห็นไหมครับนี่เป็นข้อดีของการทำศัลยกรรมนะครับการทำศัลยกรรมนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเราปรึกษาแล้วก็หาความรู้นะครับเราก็จะมีความมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะน้องน้ำหวานนะครับทำงานเบื้องหน้านะครับก็จะมีประสบการณ์ที่ดีและความมั่นใจนี่แหละก็จะทำให้เราทำงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมครับเรื่องราวของการทำศัลยกรรมนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเมื่อน้องน้ำหวานสามารถที่จะทำงานได้อย่างมั่นใจนะครับดูดีทุกมุมมองนะครับก็อยากจะฝากถึงหลายๆคนนะครับแต่พี่อเล็กอยากทราบจังเลยนะครับว่าขั้นตอนการทำของน้องน้ำหวานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ขั้นตอนการทำเป็นอะไรที่ง่ายมากแล้วก็สะดวกสบายมากค่ะคือว่าที่แรกเลยอันดับแรกก็คือหวานอะไปนอนบนเตียงก่อนแล้วทีนี้พี่หมอก็จะทายาชาก่อนแล้วก็ประคบเย็นให้
ครับ อืม อ่ะทุกท่านฟังไว้นะครับบางท่านคิดว่าเฮ้ยมันต้องเจ็บมากมันต้องมีการฉีดแล้วก็แบบโอ้โหเราจะทนไม่ได้
ค่ะ ใช่คือไม่เจ็บเลยค่ะ คือจริงๆแล้วมันหวานคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมือนมดกัดเหมือนมดกัดแล้วมดกัดยังจะคันกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะเหมือนมดกัด อ่า
ใช่แต่คือตอนที่ฉีดหวานรู้สึกว่ามันไม่เจ็บไม่เจ็บนะคะเพราะว่าพี่หมอมือเบามากแป๊บเดียวเสร็จเลย
ครับ นี่แหละครับ เป็นข้อดีของพี่หมอเลยนะครับหลังจากทำแล้วเนี่ยเรารักษาตัวนานไหมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่นานค่ะของหวานก็ใช้ชีวิตปกติเลยเวลาเราออกกล้องมันดูแค่แบบโอเคขึ้นมันไปขึ้นแบบว่าบางทีผู้หญิงใช่ไหมคะจะใช้แบบแอปแต่งภาพสีนั้นสีนี้แต่ของหวานนี่คือแบบว่าถ้าคือหวานถ่ายออกมายังไงคือส่วนมากมันมักจะเป็นอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบหวานคิดว่ามันดีดีในส่วนหนึ่งที่สำหรับผู้หญิงอะค่ะหวานคิดว่าทุกคนต้องคิด
อ่า อืม นี่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าการพักฟื้นก็น้อย
อาค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับถ้าใครที่อยากทำอย่างน้องน้ำหวานก็สามารถที่จะทำแล้วทำงานได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูออกมาธรรมชาติมากๆเลยนะครับสำหรับน้องน้ำหวานในความเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับที่นำมาฝากเราในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับตัวหวานเองนะคะกับสิ่งที่หวานคิดหวานรู้สึกว่าเอ่อทุกๆครั้งของการที่ผู้หญิงทุกคนจะเริ่มจากการเพิ่มความสวยความงามให้ตัวเองนะคะไม่เกิน limit ตัวเองเราทำแล้วมันรู้สึกดีก็โอเคค่ะให้เรารู้ว่าปริมาณของเราที่เราจะทำมันมากแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือผลดีของการที่ศัลยกรรมแล้วรู้สึกว่ามันไม่เสียหายนะคะ
นี่แหละครับคือสิ่งดีๆที่น้องน้ำหวานได้มาบอกพวกเรานะครับน้องน้ำหวานได้ฝากไว้นะครับว่าความพอดีเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะใช่
นะครับเมื่อเรารู้เรารู้สึกเป๊ะเรารู้สึกโอเค
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีความภูมิใจกับการทำศัลยกรรมแต่บางคนบางทีทำเยอะเกินไปทำมากเกินไปมันก็อาจจะเป็นผลเสียก็ได้นะครับทางที่ดีครับให้ปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับหรือว่ารับคำแนะนำดีๆก่อนที่คุณจะตัดสินใจในการทำเพราะศัลยกรรมมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มันก็เปลี่ยนชีวิตน้องน้ำหวานให้เป็นคนที่มั่นใจมากยิ่งขึ้นดูดียิ่งขึ้นน่ารักยิ่งขึ้นกันอีกนะครับ
ค่ะ
หลังจากเราพูดคุยกับน้องน้ำหวานไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าหลาย ๆ คนก็คงจะเริ่มเคลิ้มใช่ไหมครับ เพราะความสวยความใสของน้องน้ำหวานครับ จนบางคนอาจจะคิดว่าความเป๊ะเนี่ยเกิดขึ้นได้เฉพาะผู้หญิงนะครับ ผู้ชายอย่างเราๆอ่ะที่อยากเป๊ะทำยังไงบ้างครับ วันนี้อเล็กมีแบบอย่าง และที่สำคัญครับ น้องเขาได้ไป makeover ไปเปลี่ยนแปลงตัวเองมาแล้วนะ และตอนนี้ครับอเล็กอยู่กับน้องโอ๊ตครับ สวัสดีครับ อยากรู้จังเลยไปทำอะไรมาบ้าง
ก็
อ่า โดยเฉพาะรอยสักกับกางเกงที่ขาดขาดขาดอ่ะ
อ๋อไปตัดตัดตัดครับ
เอาไปตัดมา <laughs> ไม่ใช่
เอาเหรอ
หมายถึงความเป๊ะที่ได้ข่าวว่าไป makeover ไปทำอะไรมา
อ๋อ ก็ไป meso fat ครับ
meso fat เออ
ใช่ลดแก้ม
เอาลดแก้ม
จริงๆแล้วเป็นคนที่แก้มแบบเยอะครับ
คือเป็นคนที่แก้มเยอะเออ
ใช่ครับ
คือหน้าใหญ่ หน้าใหญ่
ใช่ใช่
ไปไหนมาไหนก็ต้องจ่ายเงินให้เพื่อนตลอด
ใช่หน้าใหญ่เป็นเสีย
<laughs> เป็นเสียเขาเล่า
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
เออ หมายถึงว่าเป็นคนที่หน้าเนี่ยไขมันเยอะ
ไขมันเยอะครับ
เราเราก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจ
ใช่ ไม่มั่นใจ
อ่ะ แล้วเราไปทำเนี่ยคุณหมอทำยังไง
ก็เลย น้ำโขน้ำแข็งครับประคบหน้าก่อนอย่างแรกเลยรอให้สามสิบนาที
ครับ
รอให้หน้าชาๆนิดนึง
ใช่ เพราะว่าคุณหมอกลัวโอนไม่ชาก็เลยนำน้ำแข็งไปเอ้ยเอ้ยชาหรือยัง
ใช่ครับ ว่าช้านานเขาก็หน้าด้าน
อ่ะอาจารย์ <laughs> ไม่ใช่คือประคบเบาๆคือคุณหมอก็นำน้ำแข็งไปประคบเพื่อให้หน้าของเราเนี่ยชาก่อน
เอาไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า หลังจากนั้นอ่ะ
หลังจากนั้นก็ใช้เข็มครับจิ้ม
ครับ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับมันมดกัดมันมดกัด
เหมือนว่า
นิด
มดกัด
ทำไมสองคนนี้มดกัดตลอดเลย
นึง
เอ้า
นิดนึงครับ
เอามันนิดนึงมันแบบว่าเบาๆอ่ะจี๊ดจี๊ดอ่า
จิ๊ดจิ๊ด ใช่
ฉีดหลายจุดไหม
ทั่วแก้มสองแก้มเลยครับ
หลังจากฉีดแล้วเป็นยังไงบ้าง
โหบวมเป่งเลยมันโดนต่อยมาสิบลุมหนึ่งเลยครับ
ใช่ ก็คือว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่หน้าบวมขึ้นมา
ใช่ครับ
นานไหมครับ บวมนานเปล่า
ก็ประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์ครับ
หนึ่งถึงสองอาทิตย์
ใช่ครับแล้วมันจะยุบตัวลงเอง
อ๋อ ยุบตัวแบบปกติใช่ไหมครับ แล้วหน้าก็เล็กลง
ใช่ครับ ใช่
ได้ข่าวว่าไปฉีดมาสองครั้ง
ใช่ครับสองครั้ง
ครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ก็คือแบบเหมือนกับว่าเราก็ต้องพักฟื้นเพื่อให้หน้าเนี่ยมีความเรียว
ใช่ครับ
แล้วก็ได้มิติมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ทำแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง พอใจไหม
พอใจครับ
อืม
รู้สึกหลายๆคนแบบก็ทักว่าเอ้ยทำไมหน้าเล็กลงอะไรอย่างงี้
<laughs> มา
อ่าคนใกล้ตัวก็ทักใช่ไหมครับ
อะไร ใช่ครับตกลงเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่าเนี่ยเออ
เออเฮ้ย หลายคนชอบถามว่าการทำศัลยกรรมหรือ makeover เนี่ย จะต้องเป็นเฉพาะผู้หญิงหรือไม่ก็เป็นแบบว่านะยงนะยะเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เป็นเกย์ใช่
เราบอกเขาไปเลยว่าเราเป็น
เป็นเกย์ครับ
อ่า
ก็จะ
ไม่ใช่ครับเป็นผู้ชายครับ
ไม่ใช่ เอาเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเอง
ใช่ครับ
อ่า ก็ไปทำมาแล้วก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง
ใช่
คนรอบข้างก็ทัก ก็เรารู้สึกดีใจแล้วมั่นใจขึ้นไหม
รู้สึกมั่นใจขึ้นนะเวลาออกไปไหนมาไหนก็รู้สึกแบบเฮ้ยดูดีขึ้นว่ะ จากที่แบบหน้าตาเหมือนอัปลักษณ์นิดหน่อย
เฮ้ยไม่ถึงขั้นนั้นหรอกก็เปลี่ยนแปลงไปก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วสาวๆเราเป็นไงสาวๆเดินผ่านไหม
ใช่ ตัวอะไรเนี่ย
เอ้ยแต่ก่อนนะแล้วตอนนี้พอสาวๆเดินผ่าน
ก็มองครับ
ก็มองมากขึ้นเออนี่แหละครับคือความสร้างความมั่นใจแล้วผมเชื่อว่าน้องโอ๊ตก็ภูมิใจด้วยอยาก
แม่
ใช่
ให้โอ๊ตฝากถึงคนที่อยากจะ make over ทำศัลยกรรมแบบโอ๊ต
อ๋อคนส่วนคนที่อยากจะทำศัลยกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ
ครับ
โอเชื่อว่าทุกคนอยากจะให้หน้าตัวเองตาตัวเองดูดี
อ่า
อยากจะให้แบบ หลายคนแบบสนใจอะไรประมาณนี้ก็ทำได้นะครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชายก็ทำได้ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นกระเทยหรือเป็นเกย์ส่วนโอ๊ตผู้ชายก็ยังทำเลยครับ
ครับ
เพื่ออยากให้ตัวเองดูดีอยากให้ตัวเองเป๊ะขึ้นครับเลือกคุณหมอดีๆคุณหมอปกรณ์ครับ Cutie Viva มือเบามาก
นี่
อุ้ย
confirm เลยนะครับแสดงว่าน่ารักด้วยเอาเซ
ๆน่ารักด้วย
นะครับเราน้องน้ำหวานล่ะอยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากทำศัลยกรรม
ค่ะ สำหรับคนที่อยากทำนะคะไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าศัลยกรรมนะคะให้ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเออเราทำอันนี้แล้วมันน่าจะพอแล้วแล้วเราไม่ควรที่จะในเมื่อถ้าเราส่องกระจกมาแล้วแล้วมันดูดีแล้วเราไม่ควรที่จะไปทำอะไรเพิ่มเติมที่มันนอกเหนือกว่าการที่มันไม่ใช่เรานะคะก็หวานคิดว่ามันน่าจะดีมากๆเลยในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
ครับ ถูกต้องครับความพอดีเป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช
เราส่องกระจกทุกๆวันคือเราอยากเป๊ะแต่ถ้าวันหนึ่งคุณไม่รู้จักพอสิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้เหมือนที่น้องน้ำหวานกับน้องโอ๊ตมาบอกเล่าประสบการณ์ดีๆกับเรานะครับแล้วถ้าคนที่ชมรายการเราอยากจะเป๊ะอย่างเราสองคนต้องทำไงบ้างครับ
่ ใช่ค่ะ ใครนะคะที่สนใจอยากจะเพิ่มความสวยความงามให้ตัวเองนะคะหวานแนะนำเลยค่ะที่ที่หวานสองคนไปก็คือ Cutie Viva นะคะอยู่ที่ห้างเซ็นเตอร์วันนะคะติดอยู่กับเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองนะคะ
นะครับ
ดีมากๆเลยร้านเป็นสีม่วงชมพูฟุ้งฟิ้งสุดๆค่ะ
นี่นะครับสังเกตง่ายมากครับแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับเดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับให้คุณ
ใช่
ใช่ครับ
ติดต่อไปเลยนะครับอยากรู้จังเลยว่าทั้งสองคนนะครับตอนนี้ทำอะไรกันอยู่เรียนที่ไหนอะไรไงบ้าง
เรานะครับเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพปีหนึ่งนะครับคณะนิเทศศาสตร์สาขาฟิล์มและภาพยนตร์นะครับ
โอ้โหเรียกว่าแบบมาสายนี้โดยตรงเลยแล้วน้องน้ำหวานนะครับ
ค่ะ เรียนที่เดียวกันค่ะมอกรุงเทพ
แล้วทำไมทั้งสองคนถึงมีชื่อเสียงมาได้ครับน้องโอ๊ตครับ
ก็ส่วนโอ๊ตนะครับเริ่มมาจาก Socialcam อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ไฮฮาตลกสนุกสนาน
อะไรนะตลกสันๆตลกสันๆเก่ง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 ๆนิ่ง
ตลกสนุกสนาน
เฮฮา
เฮฮ
ๆตลกสนุกส
ปาร์ตี้
าใช
นาน
่
และถ้าสาวๆเนี่ยหลายๆคนอยากจะไปดูความฮาความเกรียนของโอ๊ตเนี่ยเข้าไปดูยังไงได้บ้างใน Socialcam
อ๋อตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
นี่เลยที่เราจะมีขึ้นว่า follow me นะครับ
ใช่ ไม่ใช
<laughs> เอาไม่ใช่อ่าแล้วน้องน้ำหวานนะครับทำไมถึงเป็นที่รู้จักแล้วก็หลายๆคนติดตามนะครับ
่
คือของหวานต้องบอกก่อนตั้งแต่สมัยไฮไฟ
ไฮไฟนะครับคือมันเป็นสมัยที่เราเริ่มเล่นแรกๆอ่าทุกคนรู้จักใช่ไหมครับ
ไฟ ใช่ค่ะ ไฮไฟ ใช่ แล้วทีนี้พอเริ่มจากไฮไฟแล้วก็ทีนี้ได้ไปลงเว็บเด็กดี ดอท คอม ไงคะแล้วก็สยามโซนอะไรเงี้ยต่างๆค่ะพวกวัยรุ่นแล้วทีนี้หวานก็มาเริ่มเล่นเฟซ
อ๋อ
เฟซเนี่ยค่ะทุกวันนี้
อ่าเริ่มเล่นเฟซก่อน
ใช่แล้วก็ทีนี้ทุกๆคนก็เหมือนแบบหลังจากไฮไฟเริ่มเหมือนแบบถล่มทลายไม่มีคนเล่นก็จะตามมาเฟซหมดเลย
อื
ค่ะเนี่ยค่ะก็ตั้งแต่แรกตั้งแต่เล็กๆเหมือนกันค่ะตั้งแต่แบบ
ม ครับก็คือเล่นมาตั้งแต่ยุคลิฟกับออยโจอี้บอยบอยสเกล
ใช่
ตั้งแต่ไฮไฟจนวันนี้เป็นแบบกอบไมค์แล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่อยู่ในสื่อออนไลน์ต่างๆก็สามารถติดตามน้องน้ำหวานได้ด้านล่างนี้เหมือนกันเอาล่ะนะครับนี่ก็เป็นนะครับตัวแทนวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เลย
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหวานก็ขอบคุณพี่อเล็กซ์มากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณหมอปกรณ์นะคะแล้วก็รายการ
ครับ
Follow Me มากๆนะคะที่มอบโอกาสดีๆให้สำหรับหวานและโอ๊ตในวันนี้ค่ะ
วันนี้อเล็กซ์แล้วก็รายการ Follow Me Oh My God ก็ต้อง ขอบคุณน้องน้ำหวานแล้วก็น้องโอ๊ตด้วยครับ
Oh my god ขอบคุณค่ะ
ครับ และสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ติดตามรายการ Follow Me Oh My God ครับเรามีช่องทางนะครับให้คุณได้ติดตามนะครับอย่าลืมกดเข้าไปนะเพื่อติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองคนด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เราสองคนสงสัยไหมครับว่าทำไมพี่อเล็กต้องพาเรามาที่นี่
จะมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขนมน้องใช่ไหมคะ
คือบางทีอเล็กก็โดนตลอดเลยนะครับแล้วด้วยความที่เป็นพี่ก็เลยต้อง
<laughs> ก็เลี้ยงเลยค่ะ <laughs> เลี้ยง
เอาล่ะนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันนะครับกับร้าน The White House Cafe นะครับซึ่งเป็นร้านที่มีบรรยากาศสบายๆนะครับมีความเป็นโมเดิร์นแล้วก็มีความเป็นวินเทจด้วยสีขาว
ใช่ ค่ะ
และที่สำคัญครับวันนี้เราจะพาทั้งสองคนมารับประทานความอร่อยโอ๊ตพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ
เป็นไงบ้างเจอร้านนี้
งานนี้ก็หลายๆคนคงเห็นนะครับในทางทีวีที่ดาราหลายๆคนเข้ามาเคยมานั่งกินมานั่งถ่ายอะไรกันอยู่ที่นี่ครับ
ดาราเนี่ยหลายคนมากโดยเฉพาะดาราดังมากตอนนี้นะคุณอ้อยจ๋าคุณอ้อยจ๋าเอาละนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพาน้องทั้งสองคนไปรับประทานความอร่อยแล้วก็ได้ข่าวมาว่าร้านเนี่ยมีดาราเยอะมากเมื่อกี้พี่อเล็กแบบเหมือนจะเห็นคุณอ้อยจ๋าเดี๋ยวเราไปกินดีกว่าว่านางไปนั่งกินแถวนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ไปค่ะ อ๋อ
ตามกันเลยนะครับ ไป
เป็นไงล่ะตอนนี้พี่เล็กก็ทำตามสัญญาแล้วนะ
เยี่ยมค่ะ
ได้เลยพี่
วันนี้นะครับอย่างที่เราบอกไปนะครับเราอยู่ที่ร้าน The White House Cafe ครับกับเครื่องดื่มเย็นๆอร่อยๆแล้วก็มีสีสันที่แตกต่างกันรวมถึงขนมด้วย
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
พร้อมกันยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมค่ะ
อยากรู้จังเลยว่าน้องแต่ละคนเนี่ยสั่งอะไรกัน
พี่
เอาของหวานก่อนละกัน
อ่ะของหวานกันแล้วกัน
ของหวานนะคะ
เอาไปถึงของหวานไปถึงขนมเค้ก เอามาเอาของน้องน้ำหวาน
ของน้องน้ำหวานนะคะที่หวานสั่งมาคือเมลอนเบอร์รี่นะคะกับน้ำที่หวานสั่งมาคือโบลาโบลาบลิวนั่นเองนะคะ
ส่วนของโอ๊ตนะครับนี่
ครับ
ช็อกโกแลตแมคคาเดเมียนะครับกับเชอร์รี่เทมเปอร์นะครับ
ครับแล้วก็ของพี่อเล็กนะครับนิวยอร์กชีสเค้กนะครับแล้วก็อัญชันเลมอนโทษนะครับนี่มาประกวดชื่อขนมกับน้ำดื่มกันหรือเปล่าครับว่าชื่อใครจะชนะแต่วันนี้อย่างที่บอกไปนะว่าสีสันที่สวยงามแบบนี้คงอยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามันอร่อยแค่ไหน
ใช่ครับ ใช่ ใช
ใช่
่
จัดเลยไหม
เรามาลองกันเลยไหมพี่
จัดเลย
โอเค
ลองกันเลยแล้วกันผม
มาจัดเลยนะไม่ใช่
อยากลองมานานแล้ว
หมายถึงจัดในที่นี้คือถ่ายรูปลงไอจี
เออ
เอาเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
ผมรอเวลานี้มานานแล้วนะพี่
คือกินนั่นแหละกินนั่นแหละถูกแล้ว มา
มับ อร่อยไหมนี่
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยพี่
เราเอาเลยดีกว่าทำไมเราต้องรุมเขาครับนี่ไม่ใช่กีฬาเอเชียนเกมที่เกาหลีใต้นะครับนี่นี่เป็นข้างบนของอเล็กเนี่ยจะเป็นบลูเบอร์รี่
ขโมยครับ
เอาอันเล็กให้หน่อย
เอาอันเล็กให้หน่อย นี่ไงอยู่นี่ เอาไปถึงซ่อม
อร่อยมากๆเลยครับ
วันหลังมาอีกค่อยสั่ง
ใจดีมากครับ
ตอนนี้
นอกเหนือจากความอร่อยอย่างที่บอกไปคือ ที่นี่ครับคือรสชาติโดยเฉพาะชีสเค้กเนี่ยจะมีความแน่นมาก นะครับวันนี้พี่รับประทานชีสเค้กสายฝนโปรยปลายลูกนายรัตดาอยู่รู้สึกว่ามันมีแบบว่าความแซ่บอ่ะอืม
ส่วนโอ๊ตนะครับ
ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรมากครับจะหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับอร่อยมาก
ซึ่งน้องโอ๊ตเน้นไม่พูดไม่พูดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับเน้นกินอย่างเดียว
ดังนั้นเมื่อทานเมื่อมาทานเนี่ยคือทุกอย่างก็จัดเต็มคือพี่เล็กรู้สึกว่า พอน้องโอ๊ตหยิบหลอดแล้วเราทำอะไรลงไปเราทำอะไรลงไป คือบางทีเรารู้สึกแบบว่าเออเราแทบไม่อยากจะกินต่อเลยพอเราเห็นอ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวน้อง
วิธีการกินที่ถูกต้องนะเราต้องกัดที่มะนาวก่อน
จริงเหรอจริงเหรอ
อืมอืม
มั่วแล้วพี่
อืมคุ้มคอ กระดาษนี้ที่หยิบมาไม่เอาเราเอามะนาวออกนะพอดีจะมาเช็ดปากเช็ดปาก หลังจากที่เราได้ชิมรสชาติความอร่อยกันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
น้องโอ๊ตน้องโอ๊ตทำหล่นไปไว้ไหนเนี่ยเก็บเก็บเก็บอยู่ไหนหายไปไหนแป๊บเดียว
อยู่ในท้องอยู่ในท้องหมดแล้วครับพี่
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแสดงว่าอร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อ่านะครับวันนี้ก็รสชาติความอร่อยนะครับแล้วก็ต้องอย่างที่บอกไปนะครับว่านอกเหนือจากความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการทำศัลยกรรม
ใช่
แรงบันดาลใจที่หลายๆคนได้นำมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางน้องโอ๊ตแล้วก็น้องน้ำหวานด้วยครับ
ใช่
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ับ
ับ
ะ
ขอบคุณพี่อเล็กนะครับแล้วก็ขอบคุณ Cutie Viva นะครับที่เนรมิตหน้าเป๊ะให้โอ๊ตและหวานอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ถูกต้องครับแต่วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับร้านบรรยากาศดีๆนะครับออกแนววินเทจที่ทุกคนสามารถที่จะมารับประทานความอร่อยแบบเราได้นะครับที่ร้าน
ใช่ค่ะ
The White House Cafe นะครับอยู่ที่หัวหมากซอยเก้านะครับก็สามารถที่จะมาพักผ่อนกับบรรยากาศสบายๆได้ครับแล้ว
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้ครับเราทั้งสามคนกับรายการ Follow Me
Follow me
Oh my
Oh my
Oh my
god
god
god กับ
ก็ต้องลาไปก่อนนะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับอ้อยจ๋าด้วยนะหายไวๆจะได้เตรียมตัวมา
ค่ะ
standby ตรงนี้นะครับวันนี้อเล็กซ์แล้วก็น้องทั้งสองคนนะครับลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสดีค่ะ
ครับับ๊ายบาย
บ